วันนี้ผมจะมาสอน ติดตั้งโปรแกรม VS Code นะครับ ซึ่งโปรแกรม VS Code นี่เป็นโปรแกรม แก้ไข source code ของที่พัฒนาโดย Microsoft นะครับ ซึ่งวิธี ดาวน์โหลดก็คือ search ไปใน Google นะครับว่า VS Code นี่ครับ แล้วก็ มันจะขึ้นเป็นVisual Studio นี่ครับ Visual Studio Code แล้วกดเข้าไป และอันนี้มันคือดาวน์โหลด for Windows ครับ แต่ว่าถ้าแบบเป็น Linux หรือว่า Mac ครับ ให้กดตรงนี้มันจะมีเวอร์ชัน Stable กับ Insider ครับ เวอร์ชัน Stable นี่มันจะเป็น เวอร์ชันที่แบบมันไม่ค่อยบั๊กเยอะครับ ก็แบบเหมือน Mac ก็กดโหลดได้เลยครับ เดี๋ยวผมเป็น Windows ผมจะกดโหลดตรงนี้ ตรงนั้นก็รอดาวน์โหลดสักแป๊บนึงครับ ครับ จากนั้นหลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะกดเปิดขึ้นมาครับ แล้วก็ กด accept แล้วก็ next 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 อย่างเดียวเลยครับ อันนี้ก็ถามว่าเขียน desktop icon ไหมไอ้ desktop icon ไหมก็เขียนไปได้ครับ เนี่ยมันจะได้ขึ้นหน้า desktop ครับ นี่กด install ไปแล้วก็รอครับ เท่านี้ครับก็เสร็จแล้วครับ แล้วมันก็จะเด้งหน้าขึ้นแบบนี้มาครับ นี่ขึ้นครั้งแรกครับ จะเป็นประมาณนี้ ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับการ รับชม มีเท่านี้ครับ